ผู้ลางคนเนี่ยไปวัดบ่เซา กะบาปบ่เซา หันเหลือแต่ไปคือ ไปไสแล้วใหญ่ ก็กูจำศีล สวดมนต์ไหว้พระ กูเป็นผู้นำ ใส่ชุดขาวคือ เตรียมตัวทุกคน เอากราบ เพิ่นก็กราบงามแต่เด้ โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นแม่มึง เป็นหยังล่ะจังตบยุง ก็มันกินเฮาเว้ย ปาหน้าเด้หมอ พระเพิ่นก็ว่าปาแต่ตัว อันนี้มันยุง บ่บาปดอก ส่งมันไปสวรรค์ เพิ่นว่า เบิ่งตี้ ขนาดจำศีลก็ยังสิส่งยุงไปสวรรค์ <laughs> เบิ่งตี้ล่ะ นั่นล่ะผู้เฒ่ายังโง่อยู่